พี่โอวันนี้เปลี่ยนลุคเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
เป็นแฮร์รี่พอตเตอ ร์
ครับ
ขอเวทมนต์หน่อยสิคะเสก
เป็นไงฮะ
คาถาหนึ่งคาถาค่ะพี่โอ
<laughs> โอโอเดินหน้าหน่อย โอโอเดินหน้าก่อนลูกเดินหน้าติดก่อนเออเก่ง
โอ้เดินหน้าหน่อย
สักหนึ่งคาถา
มาก
หนึ่งคาถาเลย
ผีกาเทียม
ไป
อะไรนะ
กระเทียม
พริกกระเทียม
พี่ พี่กระเทียม
อ๋อ
ไอเวตลกแล้ว
อ๋อ
มองตรงลูกมองตรงโอ้
อ่ะโอ้แว่นนี้มันเบามันสบายยังไงบ้าง
เออ
ยังไงอ่ะ
ใส่
เออ
โอเดกับ แฮร์รี่พอตเตอร์ collab กัน
ใส่แล้วหล่อเลยป่ะลูก
เออ
สบายเพราะว่าเขาเป็นสแตนเลสแล้วก็ขานี่เป็นพลาสติก
อ๋
เอ
ใส่แล้ว
อ
อ
เบา
ใส่ไม่เป็นรอย
ไม่เป็นรอย
เออ
ใส่แล้วมันหล่อเหมือนโอ้เลยไหมคะ
ใช่ โอ้โหใกล้เคียงเลยฮะ
วันนี้ได้มาเปิดตัวเป็นไงบ้างคะคงจะแบบ
ไม่น่า
ก็โอ้โหก็ชอบครับผมก็ชอบ
แฮร์รี่
ชอบแว่นด้วยเป็นคนชอบแว่นตาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ อันนี้เขามีแบบว่าธีมที่แบบว่ามาเกี่ยวกับแฮร์รี่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบของเขาเต็มเลยฮะอย่างแบบแผลเป็นไม่ใช่อักขระ
ลงอักขระ อ๋อ
แผลเป็นแล้วก็เป็นจดหมายจากฮอกวอตส์เป็น
มีอะไร
เรียกว่ามัน
แว่นตาอะไร
ใน
มีพวก
อย่างงี้
เขียนเป็นสลักไว้เงี้ยเหรอ
symbol
ใช่ที่ขาแว่นนะนะ
ใช่จ้ะ
อ๋อ
จ้ะแฮร์รี่ไม่มีอักขระ
อืม โอเคคนละเรื่องกัน
จ้ะ จ้ะ
แฮร์รี่
เรียกว่าสอดแทรก
เออ
มีแค่เป็นอย่างเดียว
ความเป็นแฮร์รี่
ใช่
เห็นเขาว่ามันสลักชื่อลงไปได้ด้วย
อุ้ย
ใช่ไหมใช่
ใช่ครับ
เออ เออ
ไม่รู้
ในกล่อง
สลักเอาเหรอ
เออ
ที่กล่องหรือเปล่า
ที่กล่อง
ครับ
แต่ว่าก็เปิดตัวแล้วก็ขายของเลยลูกมันซื้อยังไง
อ่านไม่ถึง เออ
เชิญชวนหน่อยคุณมาซื้อ
สำหรับแฟนแฮร์รี่เนาะที่แบบสั่งกระใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ย
อยากใส่
ครับก็สำหรับใครที่เป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์ครับก็พลาดไม่ได้สำหรับคอลเลกชันแว่นนี้นะครับเพราะว่า
เออ
เขาได้ X กับ OWNDAYS แล้วก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆครับมีนอกจากอันที่โอใส่เนี่ยอย่างอันที่โอใส่ก็ใส่สบายแล้วก็ไปได้ทุกโอกาสจริงๆมีของน้องๆบางอันเนี่ย เป็นคาถาเลยครับขานี่เขาตั้งใจทำเป็นแบบว่าคาถาของแฮร์รี่พอตเตอร์เลยครับ
เหมือนไม้ เออ
ค่ะก็หาซื้อได้
แฟนๆก็ห้ามพลาด
แฟนๆก็หาซื้อได้ครับ
ได้ที่ไหน ที่ไหนฮะพี่โอ
นี่เลยครับมาที่นี่ได้เลยที่เขาจะมี shop อยู่ที่นี่ครับสยามดิสคัฟเวอรี่ที่ลานตรงกลางครับ
เออ
อ่ะเรื่องพี่โอ
ถาม
ล่าสุ
ครับ
ดเลยที่จันจิเอาจันจิได้ดอกไม้
อ่ะที่พี่
อาจารย์จี
กันเนาะ
อาจารย์จิก่อนอาจารย์
ก่อน
เออ
จิก่อน
จันจิรับ
ก่อนโอเค
จันจิได้ดอกไม
ดอกไม้
ได้ดอกไม้อีก
อี
้
แล้ว
กหนึ่งงาน
มองตรงมองตรงลูกโอ้มองตรงลูกโอเค
เออเกาหัวเลยโอบอก
อ่ะ ได้ดอกไม้อีกแล้ว
กดดัน
เขา
ยังไงดี
ไหม
สู้มากเลยนะในคลิปอะเขาสู้แบบ
จริงสู้กับพี่แกนมากครูคิดไหมมีคิด
เออ
เขาชอบแข่งขันอยู่แล้ว
เอาถ้าการแข่งขัน
เขาต้องการใช่
ชอบเล่นเกม
เออ
เขาแข่งกับแกนเนี่ย
อ๋อ
คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นสายนี้
ใช่เขาแข่งขันกันเหมือนรอบที่แล้วเขาไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยแย่งกัน
เขามีส่งมาให้ดูไหมอุ้ยได้ดอกไม้อีกแล้ว
ไม่เขา happy ของเขาอยู่แล้วในการในนี้แล้วเขาเป็นสาย entertain เวลาเขาไปเขาก็ไปช่วยแบบว่า entertain งานอะไรเงี้ย
แต่เขาจริงจังมากนะคะการแย่งโอ้โหสุดๆไปเลย
โอ้เขาจริงจัง ใช่ครับงาน entertain เป็นงานหลัก
มันดูเขาอยากมันกลายเป็นว่าดูพอเขาอยากได้ช่อไม้มันดูเป็นเหมือนเขาอยากจะแต่งไหมพี่โอเพราะเขาอยากจะได้เหลือเกินหลายงานแล้ว
เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดเลยเขาแค่อยากจะแบบว่าแข่งกับเพื่อนสนุกเฉยๆ entertain
อยากเป็นผู้ชนะในแคมเปญนี้
ใช่จ้ะ
แล้วไม่ได้อยากแต่ง รือว่าไม่รู้
ไม่ใช่เขาไม่ได้คิดตรงนั้นเข้าไปก็คือเขาสนุก
เออ ขำๆ
เอาคอนเทนต์เอา
แค่อยากชนะ
ใช่ใช่
สนุก
เฉย
ใช่
เขาปากแข็งหรือเปล่าเขาแบบส่งสัญญาณหรือเปล่าโอ้
เออ
แต่เขาเล่นทุกงานนะ ไม่น่าปากแข็งนะ
เขาร่วมทุกงานเลย
ใช่ครับ
เออคือเขาเป็นความชอบของเขาส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่ออะไร
เออ
ใช่เขาเป็นคนอย่างที่โอบอกเขาเป็นสาย entertain ก็อยากให้เพื่อนๆให้คนแบบแขกมีความสุขอย่างเงี้ยเขาก็จะไป ทุกคนก็จะชอบชวนเขาไปช่วยอะไร
เออเคยคิดไหมว่าเออ จีเอาแบบพักสักงานไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆเลยไหม
เออ
เคยคิดอยู่
จริง
แต่ไม่ได้พูด
แต่เคยบอกเหรอ
เคยคิดอยู่บอกเขาอยู่แต่
เออ
เออ
เขาบอกความสุขเขา
อ๋อ
อ๋อปล่อยไป
ใช่บางทีเพื่อนแบบร้องเรียนแบบว่า
หลงเรียนเลยเหรอ
เออเออเรียกร้องเรียกร้องเออ
เรียกร้อง ก็แบบว่า <laughs> อยากให้มา
ร้องเรียนดูแปลกๆเออ
อยากให้มาอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่โต
เออแล้วเรื่องแผนแต่งเราล่ะคะแบบมีคิดไหมเอ่ยคือคนจะถามเยอะแหละ
อืม
ครับก็
โอ้
เราก็ทั้งคู่แหละครับก็ไม่ได้แบบว่ารีบช่วงนี้ก็
อืมยังเด็กอยู่เนาะ
ใช่เพิ่งปีนี้ก็เพิ่ง25ก็เพิ่ง
โอ้โหฮะ
เริ่มทำงานนะฮะ
เป็นจเพศเป็นจเพศ
ๆ เป็นจะ
ฮะ
35
35
ไม่แล้วเขาไม่มีหยอกเราเหรอว่าแบบว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงคิวฉันสักทีอะไรเงี้ย
เออ
เอาพี่แจ๊คอย่าพูดดัง
<laughs>
ครับ
เขาไม่มีหยอกเหรอว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวเราสักทีอะไรเงี้ยแบบมีหยอกไหมหยอกหยอกเล่นกันอะไรเงี้ย
มีแบบแซวๆเล่นไหมอะไรอย่างงี้
แบบว่า
ก็ยังไม่ได้ซีเรียสอะครับเขาเองก็เขาก็ยัง
อืม
happy กับทุกๆวัน
แต่แยบๆก็คุยกันก็มีใช่ไหมพี่โอแบบเฮ้ยถ้าเราแต่งกันเรามันจะแบบยังไงจะวางแผนกันยังไงอะไรเงี้ย
อย่าง
ไม่บอก
ไม่บอกเลยเหรอ
ก็มีครับมันก็มีเรื่องปกติก็มีบ้าง
ถูกไหมล่ะคนคบกัน
อย่างโอ้เอง
เวลาเราดูภาพแบบว่าเห็นเพื่อนแต่งงานอะไรเงี้ยเรามีภาพในใจไหมคะว่าแบบ
อืม
อยากจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย
ของผมมันคิดแล้วมันลำบากครับก็เลยปล่อยไปก่อน
ยังไงอ่ะคิดแล้วมันลำบาก
ใช่มันคิดมันง่ายๆไม่ได้เลย
อ๋อ
งานแต่งเรามัน
มันยาก
ซับซ้อน
ต้องแบก
ใช่
ตีลังกาโหนสลิงเงี้ยเหรอเจ้าสาวมากับสลิงเงี้ยเหรอ
<laughs> อะไรอย่างนั้น
โอ้โห
ครับเพราะเขาใส่
จริงมัน
entertain ด้วย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเราใส่ entertain ด้วยไหมคะ
ก็ entertain เหมือนกัน
entertain
นี่เราพูดอย่างนี้แล้วถ้าถึงวันจริงแล้วเราไม่ทำนี่มัน
จริง
เออลบออกได้ไหมตรงนี้ลบออกได้ไหมครับ
ไม่ได้นะ ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าเขาคาดหวังไว้แล้ว มีคนคาดหวังไว้แล้วว่าต้องทำอย่างนี้
เออ
ครับผมก็รอดูกันในอนาคต
สรุปก็คือว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้
โอ้ ใช่จ้ะ
เออ
แล้วเวลาไปงานแต่งอ่ะคนถามเรากดดันไหมโอ้
ถามว่าอะไร
เมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่จะถึงคิว
อืม
ก็ไม่กดดันนะก็แค่แบบแซวๆมากกว่าเราก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะครับ
เรา อืม
แต่ไม่ค่อยควงกันออกงานแต่งเพื่อนเหมือนกันนะคู่เราอะต่างคนต่างแยกกันไป
ก็มีครับบางทีนานๆที
น้อยๆมาก
ใช่
เพราะอะไร
ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นแบบถ้าอย่างนั้นก็ต้องรู้จักทั้งสองฝ่าย
อ๋อก็คือส่วนใหญ่ก็คือแยกกันไปเพื่อนเธอเธอก็ไปเพื่อนฉันฉันก็ไป
ใช่ใช่
อ่าโยน
เฮ้ยอะไรฮะเกิดอะไรขึ้น
<laughs> เอฟเฟกต์
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะต่อกันที่แบบเปิดปีใหม่มาก็เต้นอีก
เออเอาเออคลิปเต้น
อ๋อเออ
เต้นเต้นอีกหนึ่งคลิป
ครับ
ล่าสุดไงคลิปเต้นไงที่จันจิเต้นกับเธอไง
เนี้ย
ใช่ครับก็
อ่ะลืมละ
คือน้องก็มาแบบง่ายๆเลยครับแบบว่าโอ้ลองทำนี้พี่โอลองทำอย่างนี้
อ่าอ่า
ได้สามท่าแล้วเอามารวมกันได้คลิปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
อ๋อ
เราเรียก
คือเรา
ง่ายง่ายนี่คือซ้อม
เรา
หลังๆมันเหมือนกระแสมันดีหรือไง
นานไหม ง่ายนี่ซ้อมนานไหม
ก็แค่ลองซ้อมๆอะไรอย่างเงี้ยก็มา
ไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยาก
มันเต้นยังไงนะคลิปล่าสุดมันเต้นยังไงพี่โอ เออ
โอ้ยลืมแล้วเนาะ
เออ
เปิดเพลงนะ
เอ้ยยังไม่เต็มเพลงเลยเต้นยังไงนะ มันยังไง
อะไรอะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้
ต้องซ้อมใหม่
แต่เพื่อนแซวบอกว่าแบบเสียตังค์เหมือนกันจ้างมาริโอเต้นจริงไหมจันจิต้องจ้างพี่โอเต้นเนี่ยจริงเปล่า
เออ
เปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงกับจ้างครับแต่ก็ต้องมีเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรหน่อยอะไรเงี้ยใช่
อ๋อมีค่าตัวเป็นค่าตอบแทนอะไรอย่างอื่นอ่
ใช่
กว่าจะได้
า
คลิปที่
หนึ่งคลิป
ไม่ครับแต่เขาเป็นคนสอนนะครับเป็นคนสอน step
เออ
คลิป
อันนี้เป็นกติกาของเราว่าบอกเขาว่าถ้าสมมติอยากจะเอาเราไปทำคอนเทนต์คือจะต้องมีค่าตัว
ก็แบบแซวเล่นแหละครับบางทีก็อาจจะได้หรือไม่ได้แล้วแต่
เออแต่ก็เอาจริงใช่ไหม
ก็เอาถ้าเขาถ้า
เรามี limit ไหม limit ไว้ว่าปีหนึ่งได้กี่ครั้งเพราะว่ามันไม่ค่อยบ่อยปีหนึ่งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยไหมถ้าคลิปเต้นกับเขาเนี่ย
อะไรฮะ อืม มันแล้วแต่แบบจังหวะด้วยอะครับ
เอ
เออ
ใช่พี่อ๊อฟ
อ
แล้วคลิปนี้กี่ take โอ
เออ
ครับ
คลิปนี้กี่ take
20กว่า take
โอ้โห ง่ายๆทางง่าย
20กว่า take
ไม่แต่แฟนเราเป็นสายคอนเทนต์เราไม่
ใช่
support เขาหน่อยหรอก็
ก็นี่20 take
ไม่ก็เดือน
20 take ก็ตั้งใจ
พยายามแล้ว
แล้ว
แล้วนะ
ไม่อย่าโกรธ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 
คลิปเธอน้อยไง คลิปเธอน้อยอย่าเพิ่งขึ้นสิ
ผมไม่ขึ้นนะ
เออ
แต่ผมรู้สึกแค่20กว่าครั้งอะ
อ่า
เออ
เอาแต่ปกติเราแต่เราก็เป็นคนใจเย็นใช่ไหมเวลาแบบหลายๆ take
แต่ 30อะ ก็เริ่มแบบ20ก็เริ่มหงุดหงิดแล้ว
งุนหงิดตั้งแต่
ไม่ได้แล้ว
take เท่าไหร่งุนหงิดตั้งแต่ take เท่าไหร่
10
โอ้ take 5ก็เริ่มไปเพราะว่าลืมท่าด้วยอะไรด้วยครับ
เขาลืมท่า
ผมลืมเขาไม่ลืม
เวลาแบบไม่ joy แล้วจะบอกเขายังไงแบบเฮ้ยพอแล้ว
พอแล้วแหละเราว่าโอเคแล้วแหละ อันนู้นก็โอเคแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาทำยังไงให้เราแบบไม่ลดละความพยายามอ่ะเขาบังคับเรายังไง
แต่อีกนิดจะเป๊ะแล้วนะ
อ่าอีกนิดอีกนิดไปเรื่อย
อีกนิดจะใช่
ต้องเสียงอ่อนๆไหม
ครับ
เขาต้องเสียงอ่อนๆไหมกว่าจะให้โอยอมเนี่ย
เขาก็จะนิ่งๆครับ
เออนิ่งๆ
นิ่ง
โอ้ว่า
เอา
แบบตั้งใจ
เหนื่อยไหมโอ้ กว่าจะได้หนึ่งคลิปเหนื่อยไหม
เหนื่อยนะฮะ
แล้วบอกเขาไหมว่าเราเหนื่อย
บอก
ก็สรุปกลายเป็นการอ้อนกันเกิดขึ้น
เขาก็บอกเต้นให้ดีจะได้ง่ายเร็วๆ
เออเข้าใจความเป็นดาว TikTok ของเขายัง
เข้าใจครับมันไม่ง่าย
ไม่อยากเข้าไปอยู่ในโลกของเขาบ้างหรอ
นี่ก็เข้าไปอยู่นะ
เหนื่อย
แล้วก็ได้ออกมา
เราแบบแค่เหยียบเองไงแต่
ใช่ ครับ
เหนื่อยกว่าเล่น
ไม่เข้าไปเล่นเต็มตัว
พอแล้วแหละ
เออ
ค่อยๆไปอย่าไปเยอะ
ถ้าพี่โอเต้นเองอ่ะรับรองคลิปนั้นแบบ3
เออ
ล้านวิว
ใช่
คนเดียว ลองดู
เหนื่อยละอ่ะดูนะ
เดี๋ยววันหนึ่งผมจะทำให้พี่แจ็คแล้ว
เริ่มหนึ่งสอง
เออ สามไปหนึ่งสองสาม
เหนื่อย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 
เดี๋ยวก่อนก็ได้
อ๋อคนหลังเห
เหนื่อย
โอ้
รอ
แล้วเวลา
ได้อยู่ไม่
คลิปเต้นอะไรพวกเนี้ยมันเหนื่อยกว่าการเล่นละครหรือการออกอีเวนต์อีกไหมเต้นคลิปหนึ่งเนี่ย
ตอนเต้นไม่เหนื่อย
มันคนละแบบครับแต่ว่ามันก็สนุกนะครับเพราะว่ามันก็ได้ฝึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออฝึกอะไรฮะความอดทน
อ่ะ
ใช่ ฝึกความอดทนใช่
อะไร
อ่ะโออีกเรื่องหนึ่งร่วมงานกับพี่จองกับคาเรน
เออ
อ๋อพี่
อ๋อ
ครับ
เออเป็นไงฮะ
จอคาเลน
เป็นไงบ้างคะ
อ๋อก็ดีใจครับได้เจอทั้งพี่จองทั้งคาเรนด้วย
อืม อืม
ก็ผมก็ จริงๆเจอเขายังไม่ได้เคยดูคลิปเขาอะ
อ่า
แล้วก็กลับไปก็ดูว่าเออเขาน่ารักอะไรเงี้ยก็เข้าใจว่าทำไมคนรักเขาเยอะ
อันนี้คือเป็นงานอะ เป็นงานอะไรโอที่ร่วมงานกัน
เตอร์ป่ะครับ
เป็นงานของซัมซุงครับ
อ๋อ
เราได้มีสอนภาษาไทยเขาไหมเขาชอบถามภาษาไทย
ไม่เขาไม่ได้สอนอะไรเลย
โอเรียนแบบเขาได้ไหมที่เขาพูดภาษาที่แบบไม่ค่อยชัดอ่ะ
จริงๆนะ
ไม่ชัด
จริงๆเนาะใจฟู
ใช่พี่คาเรนเขาก็จะพูดไม่ค่อยชัด
แต่ว่า
เขาจะไปตำส้มตำกับพี่จูดี้อะไรเงี้ย
อ๋อเออ
แต่ว่าตัวจันจิเองก็ชอบอยู่แล้วด้วยคู่นี้
ชอบครับก็เขาก็น่ารักอะครับจริงๆมีแฟนคลับเขาเยอะอะไรเงี้ย
เออจริงๆเขาก็รับเขาเรียกว่าเป็นคู่ที่แบบรับงานยากเหมือนกัน
มีโอ
อืม
เออแล้วแบบเราเหมือนแบบเราได้ร่วมงานอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ก็มีแบบ
ใจฟูแม่ใจฟู
คนโอ้ฟูไม่เท่าไหร่คนรอบๆข้างฟูหนักเลย
อะไรฟูฮะใจ
ใจ
เออ
เออใจฟู
โดยเฉพาะ
ใจสิจ๊ะ
อบอุ่นจ้ะจ้ะ
จ้ะ ก็
พี่โชว์
ใจฟู
ไม่รู้สึก
เพราะว่าแบบเขาน่ารักด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คนรอบข้างเขาเป็นแฟนคลับติดตามบางคนติดตามเขาก่อนที่เขาจะดังอีกอะไรเงี้ย
เออ เออจะมีโอกาสได้แบบมา collab กันไหมกับช่องโออะไรเงี้ย
เออใช่มี
เออจะมีโอกาสไหมยูทูบ
ก็หวังว่าพี่ ถ้าพี่จองกับพี่คันเลนเขาจะขึ้นโอละลาผมจะเปิดแอร์ให้เย็น
ชวนดิ
โอเค
ฉ่ำ
อ๋อเลิศอ่ะ
ชวนหน่อยเอายังยัง
ในลองชวนหน่อยลองชวนพี่คัน
เออ
เออชวนเขา
เลนกับพี่จองเป็นภาษาเขาหน่อยภาษาเขา
ก็ฝากชวนพี่คันเลนกับพี่จองด้วยนะจ๊ะโอละลาว่างอยู่ก็มา
เออ เออ
สักเทป
อยากพาเขาไปเที่ยวที่ไหนคะพาไปเที่ยวที่ไหนดี
ใช่มาเอ็กกันได้นะจ๊ะ
เออ
เออเพราะเราก็ชอบเที่ยวเนาะเที่ยวเนาะเออ
หรือว่าถ้าพี่จอมพี่คาเลน อยากพาพี่โอไปเที่ยวอย่างนี้ได้ไหม
เออเออ
โอ้โหลำบากพี่คันเลนไปที่ลำบากไปได้
ไม่เราทำหน้าที่เป็นล่ามเป็นช่วยเขาไงอะไร
ไปที่ไหนมา
เออ
ได้ผมพาไป
ต่างๆแลกการ collab ไง
ได้ครับ
เราไปเขาเทปหนึ่งเขาว่าเราเทปหนึ่ง
ได้ครับ
แล้วหนูอยากไปไหนคะคิดว่าถ้าไปกับ
และ
เออ
พี่จองคันเลย
ก็จะไปแบบชิลๆแบบเขาเพราะว่าเขาไปแบบทุกที่จริงๆ
อ่า
อ๋อ
ใช่
ขึ้นเขาลงห้วยได้หมด
โอ้โหเขาหนักเลย
ปีนหน้าเขา
เออ
หนักกว่าอ้นละลายเอาจริง
หน้าผา เขาไปสุดไง
ใช่ครับ
เออ
เออ
อ่ะ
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 โอเค
หมดแล้วเหรอ
สัญญา
สัญญา
เอาสัญญา
สัญญา
สัญญา
สัญญาพี่โอ
สัญญา
ครับ
สัญญากับช่อง
สัญญาต้องเป็นสัญญา
นี่สัญญาว่า
สัญญาเป็นสายันน่ะ
ยังมีอยู่ไหม
ยังไงบ้าง
อะไรนะพี่
คือหลายๆคนเริ่มแบบ
เริ่มทยอยไม่ต่อ
ไม่ต่อแล้วอะไรเงี้ยส่วนตัวโอล่ะ
ก็ยังมีสัญญาอยู่ใช่ครับ
ยังมีอยู่เออ
สัญญากับพี่โช
สัญญากับพี่โชไม่มี สัญญากับช่องมี
สัญญากับช่อง
เพิ่งต่อไปหรือว่าเหลือ
คือเออ
เออ
มันยังอยู่ในสัญญาหรือว่ายัง
ยังอยู่ในสัญญาครับ
หรือว่าเพิ่งต่อยังไม่
เออ
ใช่ครับ
อ๋อยังไม่หมดใช่ไหมพี่โอ
ยังไม่หมดจ้ะ
เออยัง
ประมาณกี่ปีหมอพอบอกได้ไหมคะ สักพักหนึ่งเลย
อีกสักพักเลย
อ๋อ
ก็ยัง happy อยู่แต่
happy
เออเออ
เออปีนี้มีละครไหมพี่โอ
ประมาณ
มีสิครับ
กี่เรื่องฮะ
กี่เรื่องคะอ่ะเล่าเลย
หนึ่งเรื่องถ้วน
อ่า
กับแต้วใช่ไหม
รับน้อย
ใช่ครับ
แล้ว
กับแต้ว
พอโอเห็นแบบว่าเพื่อนๆไอ้อย่างแต้วเองไปเป็นอิสระแล้วอะมันมีผลกับเราไหมมันแบบอุปทานหมู่ไหม
ก็ไม่นะครับผมว่ามันก็เป็น
เออ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นการตัดสินใจของส่วนบุคคลนะครับแล้ว
การตัดสินใจ
การเติบโตแต่ละคน
เขาก็ ใช่การเติบโตของแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ซีเรียสเลยครับเพราะว่าทุกคนก็มีแบบแนวทางของตัวเองมีแบบอนาคตที่มองเอาไว้อะไรเงี้ย
เออ แต่พี่โอยัง happy ตรงนี้
happy อยู่จ้ะ
อยู่หน้าจอให้แฟนๆได้หายคิดถึง
ใช่จ้ะ
ละครได้ดูเมื่อไหร่เอาบอกแฟนๆค่ะ
ละครก็เร็วๆนี้นะจ๊ะใน
อุ้ยถามแทนจอยเลยเนี่ย
วันที่ฝนพรังพรายครับ
อันนี้ชื่อเรื่องเหรอะฮะ
เออ
ใช่
ใช่เป็นดราม่า
เออ
ขอบคุณค่
ก็ฝากไปด้วยค
โอเค
ะ
รับกับแต้วณฐพรนะครับไม่ได้เจอกันมา10
เออ
กว่าปีแล้วก็
เฮ้ยเหรอ
ในวันที่ฝนพรังพรายครับผม
โอ้
เออ
ในวันที่ฝนมันแปลว่าอะไรในวันที่ฝนพรั่งพราย
แต่วันนี้มัน PM
เอ๊ะพี่ถามไทยใน
จอยจอยจอยบีบมาปะเนี่ย
เออ
จอยกับแต่บีบาปะเนี่ย
เออมีพิรุษนะเนี่ย
พรั่งพรายหมายความว่าพรั่งพรูไม่เคยยินแต่พรั่งพรูไงพรั่งพรายคืออะไรอ่ะ
ร่างกาย
ดราม่าไง
มันทั้งพรังพราย
พราย
ชื่อละครค่ะอี
ทั้งพรังพลู
อ๋อ
พีท
มันหลายอย่างฮะ
กล้องนี้
แต่ก็ได้เปลี่ยน character ด้วยอะไรเงี้ย
กล้องนี้ภาพนิ่งพี่โอ
ไม่ฟังผมเลย
เออ
เออ
เนี่ยเขาจะขาย
เดี๋ยวพี่โอ๊ตทาง
พี่
งานเราไม่
นี้ด้วยนะ
โอตา
ฟัง
คะ
ก่อน
โอ้กล้องพี่ชายโอ้โอ้
พี่โอตากลับมานี่หนึ่งสองเอาตากลับมาก่อน
เอา
ตากลับไปก่อนอ่ะ
พีทให้เขาก่อน
<laughs>